สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่ เพชรยนต์สาขาที่ 1 สำนักงานใหญ่นั่นเองค่ะพี่ๆขาวันนี้นะคะ แวะมานะคะรีวิวรถสวยๆ เข้ามาใหม่เลขไมล์ 90,000 เท่านั้นเองนะคะ กับคันนี้เลย Toyota Vios 1.5 Entry ปี 2020 ค่ะ มากับเลขไมล์แค่ 92,000 กิโล คันนี้ราคาตั้งขาย 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆขาผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้ขอเงินเดือน 12,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ Toyota Vios ได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.10 นะคะ 4 ปีนะ 3 ปีก็มีให้ผ่อนเช่นกันนะคะ ผ่อนยาวๆได้เลย 84 งวดค่ะ 3.89 เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบรอบคันเลยค่ะนะคะไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้นะคะสำหรับคันนี้โลโก้ด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดดำสวยๆเลย กระจังด้านหน้านะคะเป็นสีดำนะคะสวยครบแบบรอบคันเลยค่ะนะคะเหลี่ยมคมสันด้านข้างไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆนะคะหรือรอยแทบไม่มีให้เห็นเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะด้วยนะคะคันนี้นะล้อกระทะมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะยางกู๊ดเยียร์ปีใหม่ๆเลยหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เนี่ยด้านมือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ด้านในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะมาพร้อมกับสี two-tone สวยๆเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะ รถเพิ่งเข้าค่ะ เอามาให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะคอนโซลค่อนข้างสะอาดสะอ้าน สวยน่าใช้เลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะคะสำหรับโครงสร้างตัวรถของคันนี้ค่ะนะคะเหลี่ยมน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆ ด้านล่างมีลำโพงมาให้พร้อมที่วางแก้วนะคะด้านมือจับเป็นสีดำนะคะ ประตูต่างๆเนี่ยเม็ดอาร์ตเดิมแท้นะคะร่องน้ำซีลยางเดิมนะคะ ขอบประตูไม่มีฉีกขาดเลยสำหรับคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยพี่ขาขนาดเป็นรถเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวให้ดู นะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะเดี๋ยวมาดูกันที่เสาบี เสาบีนะคะน็อตต่างๆเนี่ยนะคะสวยครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขาแผ่นเพจนะคะ จดตรงปีตรงรุ่นเลยคันนี้นะด้านล่างน็อตเดิมแท้ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะเหลี่ยมน็อตต่างๆเนี่ยนะคะสวยเป๊ะทุกจุดเลยสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ 274 รายการโดยบริษัทกลางบริษัทเยอรมันนะคะพี่ๆขานะคะตรวจแบบ Group Inspection เลยเนี่ย 274 รายการมีใบ cer การันตีสภาพตัวรถให้เลย รับประกันได้เลยว่าพี่ๆได้รถไปใช้งานนะคะ สบายใจใช้ยาวๆแน่นอนนะคะสำหรับรถกับเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะคะ ด้านหลังแผงประตูนะคะต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะสำหรับคันนี้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนนะคะ กระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ ที่ประตูนะเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทุกจุดเลยค่ะ ล็อกเด็กระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดมาให้ แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูเลย เหลี่ยมตัวรถต่างๆพี่ๆขานะคะไม่มีรอยบุบใดๆเลยนะคะสวยครบรอบคันเลยด้านท้ายนะคะดีไซน์ไฟเนี่ยนะคะไม่มีโคมเหลืองไม่มีแตกลายใดๆเลยค่ะไฟทับทิมพร้อมใช้งานทุกจุดเลยสำหรับคันนี้นะคะใครชอบถูกใจเนี่ยสามารถติดต่อเซลแอนแล้วก็ขอเข้ามาดูรถได้เลยพี่ๆขาเนี่ยขออนุญาตนะคะ ไข ให้พี่ๆดูที่ด้านท้ายนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายนี่น้องเพิ่งรีวิวไปด้วยนะคะอาจจะเก็บอุปกรณ์ได้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะพี่ๆขาดูได้เลยนะคะ สายไฟต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะน็อตเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะเลยพี่ๆขานะคะแผงด้านหลังนะคะแผ่นกันความร้อนต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ น็อตต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทุกจุดนะคะสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยค่ะนะคะร่องน้ำซีลยางด้านท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยครบเป๊ะ ทุกจุดเลยพี่ๆจ๋านะคะเดี๋ยวดูด้านในนะคะด้านในนะล้ออะไหล่นะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะแม่แรงประแจต่างๆอยู่ครบนะอยู่ในสภาพที่ ครบสุดๆเลยคันนี้เดี๋ยวดูที่ ซีลทางมะพร้าวนะคะอาจจะมืดนิดนึงนะแต่พยายามจะให้พี่ๆดูนะคะซีลทางมะพร้าวต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะสวย น่าใช้และที่สำคัญคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขานะคะบอกเลยว่าใครได้ไปใช้งานเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคะและราคาย่อมเยาวมาก 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ด้านในนะคะขนาดเป็นรถเพิ่งเข้านะคะเอามาให้พี่ๆดูแบบเรียวๆเลยนะด้านหลังเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะทูโทนนะคะด้านกลางเนี่ยมีลายกราฟิกให้ด้วยสีน้ำตาลนะคะสวยๆเลยค่ะนะคะด้านหลังนะคะมีที่วางแก้วให้นะถือว่า สวยมากๆเลยคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะแผงประตูต่างๆอยู่ในสภาพสวยครบเลยค่ะ นะคะ กระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบาน เม็ดอาร์ตเดิมนะคะ ยางเดิมนะขอบประตูไม่มีตกแต่งมาใดๆนะคะเดิมแท้ทุกจุดเลย อ่ะมาดูด้านในเนสหนึ่งนะคะด้านในนะคะอันนี้เดี๋ยวต้องบอกเลยพี่ๆว่าฟิล์มนะมีฉีกขาดนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลค่ะซื้อกับเซลแอนเดี๋ยวดูแลจัดการเปลี่ยนฟิล์มให้นะคะพี่ๆขา นะคันนี้ของเงินเดือน 12,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าจ๋ามีประกันสังคมจ่ายครบนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆจ๋านะคะเดี๋ยวดูน็อตต่างๆ น็อตเนี่ยบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์มากๆด้านล่างนะคะเป็นฝาท้ายแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะเดี๋ยวมาดูที่เสา B โครงสร้างหลักเสา B นะคะโอ้โหบอกเลยพี่ๆจ๋าน็อตเดิมแท้ทุกจุดเลยนะคะ สามารถพาช่างเข้ามาตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็นช่าง จาก บริษัทกลางของเพชรยนต์หรือลูกค้ามีช่างนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะที่รู้จักหรือว่าอยากติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะตรวจเช็คระบบรถอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะยินดีเลยนะคะพี่ๆขามาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนิดหนึ่งนะคะว่าเลขไมล์คันนี้ 90,000 กิโลจริงไหม นะคะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะพี่ขาจะได้มองเห็นเนาะนี่บอกเลยเลขไมล์ 92,401 กิโลเท่านั้นนะคะหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยไม่มีแสดงอะไรที่เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์เลยนะคะมีแค่เปิดประตูเข็มขัดนิรภัยล็อกเบรกมือเท่านั้นเองนะคะเครื่องเสียงนะคะก็ AM FM ค่ะ CD ใช้งานได้เลยสำหรับคันนี้แอร์นะคะด้านล่างนะคะแอร์อนาล็อกนะคะเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ตรงนี้มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะสวยครบเลยพี่ๆขานะชาร์จแบตแบบบุหรี่นะใช้งานได้เลยค่ะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะแล้วก็มีเบรกมือแบบ manual เบาะผ้าสวยๆเลยคอนโซลเนี่ยบอกเลยว่าสวยสะอาดสะอ้านนะคะสภาพถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆนะคะไฟนะคะติดทุกดวงเลยพี่ๆขานะคะแล้วก็ม่านบังแดดต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะฝ้าเพดานด้านบนนะคะพี่ๆดูเลยไม่มีรอยเจิมแต่งนะคะไม่มีลงอักขระใดๆนะคะอยู่ในสภาพที่สวยครบเลยแอร์แบ็ก2ใบใครชอบถูกใจคันนี้รีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยด้านข้างนะคะมีหูกระจกมองข้างกันลื่นนะคะปรับระดับหูกระจกมองข้างนะคะสวยครบในราคา 359,000 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขานะคะย้ำรุ่นและราคากันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 Entry นะคะปี 2020 มากับเลขไมล์ 92,000 กิโลค่ะคันนี้ราคาตั้งขาย 359,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.10 นะคะเงินเดือนขอ 12,000 บาทก็เป็นเจ้าของรถ Toyota Vios ได้แล้วนะคะถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจคันนี้ไม่เป็นไรค่ะเรามีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันนะพี่ๆคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ